สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวราศีตุล ช่วงครึ่งเดือนแรกของมีนาคม 2562 เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับเราก็เลือกไพ่กันครบแล้วทีนี้เรามาดูกันเลย เจ้าชะตาราศีตุลเวลานี้ ดูคุณเนี่ยน่าจะดูนิ่งๆนะ ดูเหมือนกับมีความมั่นคงมากขึ้นน่ะ คุณนิ่งแล้วก็คิดพิจารณาถึง ปัญหาต่างๆในความรักนะ เนี่ยดูแล้วคุณกำลังวิเคราะห์ หาทางออก กับสิ่งต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ดูคุณก็ กำลังพิจารณาถึงปัญหาต่างๆอยู่นะ ด้วยความที่ว่า ไพ่เทมเพลนเนี่ย กำลังมีการคิดอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างเก่าๆที่มันเคยไม่ดีอ่ะ น่าดูแล้วมันน่าจะมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้คุณก็เริ่มอยากจะมองหนทางแก้ไขปัญหาทางความรักของพวกคุณนะ เนี่ยหรือไม่ก็อาจดีอยู่แล้วคุณก็อยากจะให้มันปรับปรุงให้มัน มีอะไรที่ดียิ่งขึ้นในความรักของคุณ แต่ดูแล้วคุณเนี่ย คุณกำลังจะอยากจะแก้ไขปัญหามัน ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณก็คงเคยผ่านการ ทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาในความรักกันมามากนะแต่ว่า คุณเองเนี่ย หรือคู่ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันก็ยังคง ยังอยู่เหมือนเดิมอะพวกคุณก็ยังยึดมั่นถือมั่นในความรักกันอยู่ยังพยายามสู้ฝ่าฟัน เดินหน้าทางความรักต่อไปแม้ว่ามันจะมีปัญหาต่างๆมามากมายอะแต่ก็เหมือนกับไม่เคยยอมแพ้ที่จะ ละทิ้งสิ่งต่างๆไปอะ พวกคุณยังคงสู้เดินหน้ากับมันอยู่ ในอดีตเนี่ยคงเคยมีปัญหาที่รุนแรงร้ายแรงมากอะ อาจจะมีสัญญาณถึง ความล่มสลายทางความรักเนี่ยมันคงมีปัญหาอย่างรุนแรงมากในความสัมพันธ์ของพวกคุณอะ ดูแล้วคงจะใหญ่ระดับหนึ่งเลยจนคุณต้องแบบว่า คุณจะแก้ไขปัญหาฝ่าฟันมันไปได้อย่างไร มันดูน่าจะมีอะไรที่ใหญ่หลวงอยู่ ตอนนี้ พวกคุณอ่ะคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยนะ เหมือนกับออกแยกมาอยู่ตัวคนเดียวเลยนะเหมือนมีปัญหากันแล้วก็ ไม่ค่อยมาพบพูดเจอกันเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับ ต่างก็เก็บความรู้สึกแล้วไปอยู่กับโลกส่วนตัวของตัวเองกันน่ะ คือการทะเลาะเบาะแว้งทางความรักเนี่ยหากมีการนิ่งเงียบเกิดขึ้นเนี่ยนี่ผมถือว่าเป็นสัญญาณที่อันตรายระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เนี่ยตอนนี้พวกคุณน่าจะเป็นตรงจุดนี้อยู่แล้วคุณก็น่าจะเห็นถึงปัญหาตรงเนี้ย ยังไม่อยากจะยอมแพ้กับความรักเนี้ยเริ่มจะมองหาหนทางแก้ไขแล้วแต่ตอนนี้มันน่าจะมีอะไรที่รุนแรงจริงๆอ่ะ พวกคุณก็ยังคงอดทนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะโดย เนี่ยพยายาม คิดพยายามเก็บความคิดที่ไม่ดีไว้ในใจอ่ะ แล้วก็ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์เหล่านี้ ในความสัมพันธ์ความรักของพวกคุณนะคุณยังคงรักษาไว้อยู่แต่ก็อยู่ในท่ามกลางปัญหามากมาย ในใจของพวกคุณนะ พวกคุณยัง อดทนนะตอนนี้อยู่นะยังคงพยายามเก็บเงียบทนความรู้สึกนี้เอาไว้ ปัญหาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนหน้านี้คุณคง มีการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมาแล้วก็ มันเป็นปัญหาของการควบคุมอารมณ์อะ เมื่อก่อนพวกคุณคงจะ ไม่ค่อยมีการเก็บ ความรู้สึกไม่ค่อยควบคุมอารมณ์กันเท่าไหร่มีปัญหา ขึ้นสุดลงสุดแล้วก็ทะเลาะกัน รุนแรงมาก มันก่อให้เกิดผลเสียที่ค่อนข้างเยอะเลยนะ ตอนเนี้ย เนี่ยครับไอ้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมัน พวกคุณได้ผ่านจุดต่างๆมาแล้วก็ได้ ทะเลาะกันอย่างรุนแรงมาครั้งหนึ่งอะ โดยไม่ได้มีการพยายามควบคุมระงับอารมณ์อะไรใดๆอะตอนนี้มันก็เลยเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย ความรักความสัมพันธ์ใดๆตอนนี้คุณในบางคนนะครับอาจจะทำตัวเหมือนกับเป็นคนแปลกหน้าซึ่งกันและกันเลยนะ เหมือนกับอยู่บ้านเดียวกันอยู่อะไรประมาณนี้ตัวอยู่ใกล้กันนะแต่ใจนี่เหมือนกับ ไม่ยอมมองหันหน้าเข้าหากันเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสัญญาณเตือนที่รุนแรงมากการทะเลาะกันแบบเงียบๆเนี่ย คุณกำลังวิเคราะห์หาทางแก้มันอยู่นะ บทสรุปได้ไพ่ Wheel of Fortune ครับ ก็คือมองได้สองแง่แหละอย่างแรกก็คือ อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันคง เมื่อก่อนคงเคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงมากๆจนเหมือนกับสถานการณ์มันแทบจะควบคุมไม่ได้แล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วอ่ะมันเหมือนกับ คุณก็ต้องปล่อยไปตามนั้นนะคุณก็ลองคิดวิเคราะห์เอาให้ดีครับว่า ปัญหา ที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนระดับไหน มันส่งผลร้ายกับจิตใจของคุณหรือคู่ของคุณแค่ไหนอ่ะ เนี่ยคุณก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันต้องเกิดอ่ะ หากมันเป็นอะไรที่แย่มากจริงๆเนี่ย ก็คุณก็ต้องอดทน รับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไป หรืออีกแง่หนึ่งก็คือ หากคุณคิดว่ามันยังมีหนทางที่แก้ไขได้อยู่นะ การคิดวิเคราะห์ของคุณที่จะ ฝ่าฟันแก้ปัญหาไปให้ได้เนี่ย คุณน่าจะอาจจะทำได้สำเร็จนะสิ่งที่แย่ๆเนี่ยมันน่าจะ หันหน้าคุยกันได้แล้วก็กลับมาสู่อะไรที่ดีๆได้อยู่ นี่คือมองอีกแง่หนึ่งที่เป็นแง่ดีครับ โดยที่เนี่ย อัศวินเหรียญเนี่ยมันก็ สื่อถึงความนิ่งนะ ความนิ่งความมั่นคง คุณต้องมีความมั่นคงทางอารมณ์ระดับหนึ่งในการที่จะหันมาคุยกันในครั้งนี้ด้วยนะ หากอยากจะแก้ปัญหาให้ได้เนี่ย หรือมองในอีกแง่นึงก็คือ บางทีเนี่ยคุณอาจจะอยู่เฉยๆก็ได้นะ อีกฝ่ายหนึ่งอะ มีสิทธิ์ที่จะมีแนวโน้มว่าเขาจะเป็นคนเข้ามาคุยกับคุณเอง นี่ก็คืออีกแนวโน้มหนึ่งแต่อย่างน้อย ก็คือ ไพ่ใบนี้เขาก็บอกว่าการเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์ปัญหาความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็อยากให้ มีความนิ่งความมั่นคงทางอารมณ์กันให้มากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยคุณ เหมือนกับปล่อยให้อารมณ์ร้ายๆแรงๆเนี่ยมันนำมาตลอดจนทำให้เกิดปัญหาใหญ่ ก็ขอเอาใจช่วยครับให้คุณแก้ไขปัญหาฝ่าฟันมาให้ได้ นี่คือภาพรวมนะครับทีนี้เราจะมาเจาะให้กับคนโสดกันบ้างครับ สำหรับคนโสดนี่ มันมีสัญญาณอะไรบางอย่างขึ้นมาเล็กๆในใจของพวกคุณนะครับเนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือนกับต้นดีแล้วก็ ปลายมันออกไปทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรามาดูกันครับ เมื่อก่อนเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณมันก็ ดูมีความมั่นคง คุณก็เคยมีความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันนะ กับคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย มันเคยมีอะไรที่พร้อมทางความสัมพันธ์คุณก็ รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ย มันตอบโจทย์กับคุณกันมาตลอดอะ เนี่ยคุณพบเหมือนกับคุณเจอคนที่โอเคคิดว่าดีคิดว่าใช่อะ เนี่ยคุณรู้สึกว่าเขาพร้อมสมบูรณ์แบบจนบางคนอาจจะมองไปถึงขั้นแต่งงานเลยก็มีนะ เนี่ยมองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วก็ รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็น ความรักของคุณที่คุณอยากจะลงเอยด้วย อะไรประมาณนี้ เนี่ยคุณเคยมีอะไรดีๆกันมาก่อนนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็คงมีปัญหาความขัดแย้งอะไรขึ้นมา เนี่ยแล้วคุณก็ผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรกันนะ เนี่ยคุณก็รู้สึกได้ถึงแนวโน้มของปัญหาที่กำลังจะเกิดอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยคู่ของคุณเนี่ยอยู่ดีเขาก็เงียบไป เนี่ยคุณก็รู้สึกได้แล้วถึง แนวโน้มของปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาหรือเปล่า เนี่ยแล้วมันอาจจะมาอย่างกระทันหันนะบางทีเนี่ยคุณอาจจะเคยพลั้งเผลอทำอะไรบางอย่างกันลงไป ซึ่งแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะแต่สิ่งนั้นนะมันเข้ามา มีปัญหา Impact ทางจิตใจของ คู่ของคุณอ่ะเนี่ยยังรุนแรงอ่ะมันก็เลยทำให้ตอนนี้ ดูมีแนวโน้มว่าปัญหาเหล่านี้มันทำให้เขานิ่งๆไปอ่ะ ดังนั้นคุณก็คงจะสังเกตได้แหละ อันนี้ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของการที่ว่าการคิดไปเองการคิดเพ้อฝันต่างๆเนี่ย เป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าบางทีคุณอาจจะโดนคู่ของคุณเนี่ยหรือมีปัญหากันโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณพลั้งเผลอทำอะไรลงไปนะ แล้วคู่ของคุณเขาก็อาจจะมีอาการที่ ผิดปกติไปจากเดิมอยู่ดีๆก็เป็นคนที่เงียบลงไปอยู่กับตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วคุณก็ สังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง เขาเหมือนกับ เขาไม่พอใจอะไรนี่เขาก็เหมือนกับไม่บอกเลยนะของเก็บเงียบอยู่กับตัวเองอ่ะ ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันก็อยากให้คุณ ใจเย็นๆนะก็ลองนิ่งๆดูบางทีเขาอาจจะเข้ามาหาคุณเองแล้วก็เข้ามาเคลียร์ในความสัมพันธ์หรือว่า หากคุณจะเข้าไปคุยกับเขาเลย ก็น่าจะได้นะครับลองถามดูว่าอะไรเป็นยังไง แต่ดูแล้วตอนนี้หากคุณไม่รู้ตัวให้รู้ไว้เลยว่า เขาคิดฟุ้งไปเยอะเลยหรือไม่ก็ตัวคุณเองนี่แหละที่มีปัญหาตอนนี้คุณก็เลยค่อนข้างจะฟุ้งซ่านนิดๆว่า ความรักมันมีปัญหาอะไรกันแน่ก็ เอาใจช่วยให้คุณฝ่าฟันกับ ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณไปให้ได้ครับสำหรับคนโสด ทีนี้เรามาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ สำหรับคนมีคู่ราศีตุลนี่ ดูมีแนวโน้มสูงว่าคุณอาจจะ พบกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตรักของพวกคุณนะ เนี่ยแล้วมันอาจจะมาทางด้านการงานเนี่ยไอ้ภาระหน้าที่การงานมันคงจะมาแล้วคุณก็ เหมือนกับแกะ จะปฏิเสธก็ไม่ได้อะ มันบางคนอาจจะต้องเดินทางไกลนะห่างจากคู่รักคนรักคุณไปอะเพื่อไปทำงาน มีภาระหน้าที่สำคัญที่คุณต้องไปทำอะ แล้วตอนนี้มันมีความฟรีเกิดขึ้นนะพวกคุณเหมือนกับเป็นอิสระแยกออกจากกัน เนี่ยแล้วไอ้แนวโน้มมันมาอย่างกระทันหันเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยเรวิลมันมาเลยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจิตใจของพวกคุณเนี่ยมันน่าจะไม่มีความ แจ่มใสทางความรักละแล้วความรักมันคงมีปัญหาขุ่นมัวในจิตใจขึ้นมาบ้างนะ เนี่ย การแยกออกจากกันเนี่ยบางที อาจจะทำให้เกิดปัญหาคิดระแวงสงสัยในคู่รักซึ่งกันและกันน่ะ ก็ถ้าหากคุณรู้ตัวแล้วมันน่าจะมีปัญหาอย่างเงี้ย ด้วยการงานนะคุณก็ ลองพูดคุยติดต่อกันให้มากขึ้นนะครับลอง เคลียร์กันให้เข้าใจว่าปัญหาความรัก ว่ามันเป็นหน้าที่การงานที่ต้องไปทำอะไรประมาณนี้นี่คือในทางนี้นะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยคืออาจจะไม่ใช่เรื่องการงานก็ได้แต่ดูแล้ว เนี่ยเหมือนกับช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้ค่อยอยู่ด้วยกันนะ ครับผมมันเลยส่งผลให้มีความขุ่นมัวในจิตใจในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้น เนี่ยความรักมันก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่ามีการหยุดชะงัก เหมือนกับความรักความสัมพันธ์มันพักไปอ่ะไอ้ความรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ยมันไม่ค่อยมีการแสดงออกกันเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเรื่องระยะทางน่าจะมีส่งผลมากแล้วเป็นเรื่องการงานเนี่ย อาจจะชัดเจนครับหน้าไพ่มันแนวโน้มมาทางนี้ ครับผมก็เอาใจช่วยครับสำหรับคนที่ต้อง แยกห่างจากคนรักจริงๆเนี่ย ก็ลองหันหน้าพูดคุยตกลงกันให้ดีๆสื่อสารกันมากขึ้นครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ